อ่ะสวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ เดี๋ยววันนี้มาดูระบบ Auto Focus ของ Panasonic Lumix นะครับ คือกล้อง Mirrorless แบบอัปเดตล่าสุดนะครับ ผมใช้กล้อง เอส ห้า กล้อง เอส ห้า ที่อยู่ตัวนี้นะครับ เป็นกล้อง Full Frame Mirrorless ของทาง Pana นะครับ ระบบ Auto Focus มีอะไรบ้าง ใช้ยังไงบ้างมาดูครับ ทีนี้ระบบ Auto Focus ของ Pana เนี่ย อันนี้ผมตั้งคีย์ลัดไว้ที่ปุ่ม Omni Button ด้านซ้ายนะครับ ปุ่มด้านซ้ายเนี่ยผมตั้งเป็น Omni Button ที่เป็นคีย์ลัดของโหมด Auto Focus ไว้นะครับ กดปุ๊บ อ่ะ มันจะมี Auto Focus มาให้เลือกเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะครับ ผมใช้อยู่แค่ไม่กี่แบบ แบบที่ใช้บ่อยที่สุดนะครับ คือ Human Detect เอ เอฟ คืออันแรกสุด ถ้าเกิดว่าถ่ายแบบมนุษย์เราเลือกเป็นอันแรก ถ่ายที่เป็นแบบหน้าคนแบบนี้ เนี่ยแบบเนี้ย Auto Focus จะจับที่ใบหน้านะครับ เนี่ยสมมุติว่าผมซูมเข้าปุ๊บ ก็จะจับที่ใบหน้าน้องฟ้าตลอดเวลา น้องฟ้าลองหันซ้ายหันขวาดูครับ อ่า มันก็ยังจับดู อ่า จับหน้าตลอดไม่ว่าจะขยับไปทางไหนนะครับ น้องฟ้ารบกวนยืนหน่อยฮะ ยืนปุ๊บ แล้วก็ อ่า หันหลังปุ๊บ มันก็ยังมี head detection จับที่หัวอยู่นะครับ เห็นไหม อ่า น้องฟ้าก็จะชัดตลอดเวลา อันนี้ถ่ายคนจะง่าย ทีนี้ถ้าเกิดว่าซูมเอาออกมา น้องฟ้าลองหันหลังหน่อยครับ ปุ๊บ อืม ถ้าเกิดว่าไม่เห็นเป็นหัว เพราะว่าผมบังแบบนี้อาจจะจับเป็นตัวเป็น body เรียกว่าเป็น body detect นะครับ อ่ะ เป็นแบบนี้เป็น body detect เห็นไหม พอหันหน้ามาหน้าก็จะชัดขึ้นมา น้องฟ้าลองขยับถอยออกไปแล้วก็หันหลังนะครับ ปุ๊บ อ่ะ เห็นไหมจะเป็น body detect แล้วพอหันหน้ามาก็จับเป็นใบหน้า ค่อนข้างจับได้ละเอียดนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ กลับมานั่งเหมือนเดิม ปึ๊บ ทีนี้ระบบ Auto Focus ต่อไปนะครับ ก็คือเป็นอันเดียวกับ Human Detect แหละ แต่ว่ามันสามารถเปิด Animal Detect On ได้ด้วยสำหรับจับสัตว์ ถ้าเกิดว่าเรากด Touch Screen เข้าไปตรงนี้ปุ๊บ พอกด Animal Detect On ปุ๊บ มันจะมี Human slash Animal Detect เอ เอฟ ด้วย นี่กดเปิดกดปิด ก็คือ Auto Focus สัตว์นั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ไม่มีแมวให้ test นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปสวนสัตว์ มันก็จะจับให้นะครับ มีมีแมวจำลองหนึ่งตัว อ่ะ แต่ว่าถ้าจับคนก็จับเป็น Human เอ ไป Auto Focus แบบที่สองนะครับ นี่ อันที่สองเลื่อนมา คือ Tracking อ่ะ Tracking นี่จะคล้ายๆ Face Detection แต่ว่ามันจะไม่จำเป็นต้องเป็นหน้าก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อ่ะ ฟ้าลองถือขึ้นมาหน่อยครับ อันหนึ่ง สมมุติว่าอยากจะให้จับที่ตัวบัตรตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะ ผมก็เอานิ้วเนี่ย มือเนี่ย ทัดแตะดูที่รูปบัตรเลย ทีนี้ฟ้าลองขยับไปขยับมารูปบัตรหน่อย อ่า มันก็จะตามนะครับ เอา เห็นไหมมันจะตาม อ่ะ ไปทางซ้ายหน่อยครับ ขวา มันจะตามตลอดนะครับ ยื่นมาข้างหน้า อืมเนี่ยบัตรก็จะชัดถอยไปข้างหลังยื่นมาข้างหน้านั่นแหละครับมันก็จะจับไปที่บัตรตลอดนะครับทีนี้เอาไอ้นี่ลง ฟ้ายกขึ้นมา เอาหันสีแดงเข้ามาหน่อยผมจะได้แท็ก อ่านั่นแหละ ทีนี้สมมุติเป็นขาตั้งนะครับผมจิ้มที่ขาตั้ง Manfrotto นะครับอ่ะจิ้มทีนี้ฟ้าคองขยับไปขยับมาครับ ปึ๊บอ่าเข้ามาปึ๊บ หลุดนะครับกรณีนี้คือเคลื่อนไวไปให้จับใหม่นะครับอ่ะ ปึ๊บอ่ะจิ้มใหม่ที่ตัว Manfrotto นะครับอ่ะฟ้าค่อยๆลากหน่อยครับ ยื่นมา ข้างหน้าอ่ะมันก็จะชัดนะครับออกซ้าย อ่าอันนี้หลุดเฟรมปุ๊บมันก็จะหายนะครับเข้ามาใหม่เราจะต้องมาจิ้มใหม่อันนี้ต้องให้แบบดูแต่แบบไม่เห็นนะไม่เป็นไรอ่ะยื่นใหม่ครับยื่นมาข้างหน้า อ่าเอากลับเข้าไปไว้ด้านข้างตัว อืม นั่นแหละมันก็จะตามนะครับ อ่ายื่นมา ปึ๊บอืม อันนี้เป็นรูปแบบการ tracking ถ้าเกิดว่าคุณมีวัตถุอะไรที่อยากจะให้มัน tracking แต่ว่าอาจจะต้องไม่เร็วจนเกินไปนะเพราะถ้าเร็วมันอาจจะหลุดได้นะครับ อ่าหลังจาก tracking นะครับที่ผมใช้ประจำเนี่ยอีกอันนึงเนี่ยพวก area เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมจะใช้อีกอันนึงก็คือเป็นเป็น one area แบบนี้ one area plus หรือ one area ธรรมดานะครับ อ่ะ one area plus กับ one area ธรรมดาต่างกันยังไงลองดู one area ธรรมดาก่อน one area ธรรมดาลักษณะจะคล้ายกับเราเอานิ้วเนี่ยจิ้มเข้าไปที่จอนะครับปุ๊บแล้วมันก็จะมีไอตัว กรอบสีเหลืองๆกรอบโฟกัสสีเหลืองเนี่ยอยู่ตามนิ้วของเราซึ่งมันสามารถหดย่อขยายได้โดยการ touch screen นี่แบบนี้เลย หดย่อขยายได้แล้วเราก็หดย่อขยายตามแบบที่เราต้องการนะครับซึ่งปกติผมก็จะอยู่ไซส์ประมาณเนี้ย หรือถ้าเราไม่ใช้สองนิ้วหดย่อขยายเราสามารถใช้ตัว scroll ที่นิ้วโป้งตรงนี้นะครับ หดย่อขยายได้ แล้วลากไปจุดที่เราต้องการโฟกัสถ้าผมต้องการให้โฟกัสข้างหลังนะครับปุ๊บ ผมก็จิ้มไปข้างหลัง ต้องการให้โฟกัสข้างหน้าผมก็จิ้มมาที่หน้าน้องฟ้ามันก็จะเป็นการ shift focus สวยๆแบบนี้ นะครับปุ๊บอืม ปุ๊บแบบนี้นะครับแค่นั้นทีนี้สมมุติว่าผมเอาโฟกัสไว้ตรงประมาณหน้าน้องฟ้าขยายมานิดหน่อยประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรมาขวางข้างหน้ามันก็จะมาชัดแทนนะครับยกตัวอย่างเช่น อ่ะน้องฟ้าลองยื่นของขึ้นมาครับปุ๊บ อ่ะอันนี้จุดโฟกัสใหญ่ไปนะครับต้องเล็กหน่อย ปึ๊บอืมอ่ะ นี่คือตรงกลางอ่ะฟ้าเอาลงครับ อ่าหน้าน้องฟ้าก็จะชัดทีนี้น้องฟ้าลองยื่นนามบัตรขึ้นมาครับ ตรงกลาง ปึ๊บอ่ะนามบัตรก็จะชัด อ่ะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็น area ที่ผมเล็งไว้ตรงจุดกลางๆนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะให้อะไรชัดเล็งไว้ตรงนั้น สมมติน้องฟ้ายกมือมาทางซ้ายหน่อย ซ้ายฟ้ายกสินค้าขึ้นมาที่ด้านซ้ายของฟ้าอ่ะ สมมติอยู่ประมาณตรงนี้ผมก็จิ้มไปที่บัตรมันก็จะชัด แค่นั้นเอง อันนี้คือ One Area ใช้ง่ายมาก ผมจะชอบใช้ตอนแบบไปเจอกรงหมากรงแมว แล้วมันถ่ายลอดผ่านกรงไม่ได้ ก็จะจิ้มจุดโฟกัสให้เล็กที่สุดเพื่อให้ลอดผ่านกรง นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นวัตถุคนที่ใหญ่หน่อย ก็จะ scroll ให้มันใหญ่หน่อย เพื่อว่าเวลายื่นของเข้าออกเนี่ยมันจะได้โฟกัสนะครับ ลองยื่นบัตรมาข้างหน้าหน่อยครับ ปึ๊บ อย่างเงี้ยไม่กลางก็ต้องเลื่อนขึ้นมา อืมนี่ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่ายื่นมาแล้วเนี่ยมันไม่โฟกัสนะครับ อย่างเช่นอ่ะน้องฟ้าลองเอาบัตรลงครับ ปึ๊บแล้วอ่ะยื่นบัตรขึ้นมาครับ อ่าสมมุติว่าถ้ามันไม่โฟกัสนะครับอ่าโฟกัสไปแล้ว ถ้ามันไม่โฟกัสก็แค่จิ้มใหม่แค่นั้นเองครับ ปกติผมจะเลือกอยู่แบบนี้ และจริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่เขาถ่ายรูป หรือว่าขายสินค้าเนี่ยเขาจะมีจอที่ไว้เห็นตัวเอง ก็จะเห็นโฟกัสกรอบโฟกัสที่มันอยู่ข้างหน้า ก็จะยื่นเข้าออกได้ง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้ auto focus ทั้งหมดที่ผมใช้ ทีนี้ One Area Plus เป็นยังไง One Area Plus เนี่ยลักษณะจะเหมือนกับ Area ธรรมดา แต่ว่ามันจะใหญ่สุดแค่นี้ ประมาณว่ากรอบอะไรที่มันอยู่นอกเหนือเนี่ย priority ก็จะเป็นรองลงมานะครับ One Area Plus ปุ๊บ อ่ะ เอาขึ้นมาครับ อืม อันนี้คือเล็งไว้ที่จุดกลาง ปกติผมจะใช้ถ้าเกิดว่าเป็นจับหน้าคนเนี่ย ผมใช้ Face Detection คนไปเลย ซึ่งมันจะทำให้ตัวคนเนี่ยชัดที่สุด สมมุติว่าถ้าตอนนี้มันจับใบหน้าคนละ หน้าน้องฟ้าจะชัดตลอดแน่นอน แล้วอยากให้สินค้าชัด น้องฟ้าอาจจะต้องยื่นของมาข้างหน้า ลองยื่นของมาข้างหน้าปุ๊บ แล้วก็ปิดใบหน้า อ่า ถ้าของมันปิดใบหน้าปุ๊บของมันจะชัด <laughs> นะครับ สมมติถ้าเอาของไว้ข้างๆ ไม่ได้ปิดใบหน้า ยื่นขึ้นมา ปุ๊บ อ่า หน้าน้องฟ้าจะชัดตลอด ของมันอาจจะไม่ชัด อ่า ใช่ครับ ทีนี้ถ้าเกิดของมันยื่นมาปิดใบหน้าปุ๊บ อ่า มันจะมาโฟกัสที่ของแทน อืม นั่นแหละ เป็นเหตุผลที่บางที beauty blogger เขาทำมือแบบนี้ คือบังหน้าแล้วก็ให้ของมันชัดแทน อะไรทำนองนั้น นะครับ อืม เพราะว่ามันจับใบหน้าเราอยู่ไง อันนี้เป็น auto focus ที่ใช้ง่ายที่สุดนะครับ ถ้าถ่ายใบหน้าคนถ่ายรายการถ่ายสัมภาษณ์ เลือก auto focus เป็น Human Detect เอ เอฟ ไปได้เลยง่ายดีนะครับ ทีนี้ไอ้ Human Detect เอ เอฟ อะนอกจากว่านั่งถ่ายไลฟ์หรือว่านั่งอัดรีวิวอย่างเงี้ยผมยังใช้บ่อยที่สุดแล้ว ตอนถ่ายวิดีโอ dance cover ถ่ายน้องฟ้าเนี่ย ก็เปิด Human Detect เอ เอฟ ไว้ Auto Focus ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ มันก็จะคุมไปทั้งตัว แล้วก็จับไปที่หัวเหมือนเดิมอ่ะไปลองเลือกใช้กันตามลักษณะงานดูนะครับ จริงๆ ลักษณะงานอื่นๆเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับ Auto Focus ไม่เหมือนกัน เราก็ต้องไปทดลองดูว่างานของเราเนี่ยใช้ระบบโฟกัสแบบไหนดี